คนครับ นี่ก็จะพามาหาปลานำบุงนี่นะครับ นี่คือเก่านะครับ นี่น้ำบุงนะครับ นี่บุงบรรยากาศนะครับ นี่ก็สวนข้าวโพดเขาเจ้านะครับ นี่ จะได้ขายแล้วครับ นี่จะได้ขายแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่บรรยากาศของบุงนะครับ นี่ ร่มรื่นดีนะครับ นี่ นี่ใหญ่มากนะครับ นี่ แต่สวนเขาเจ้าอ้อมอยู่นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ มาด้วยกันสองคนนะครับ อยู่นู้นคนครับ นู่นครับ นี่สวนเขาเจ้าหมดนะครับ นี่สวนข้าวโพดเอ้ย ถั่วลิสงเอ้ย สารพัดนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ นี่นะครับ ริมฝั่งโขงนะครับ นี่ ตอนใส่ตอนหยังก็บ่ได้ถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวจั่งมาสรุปกันเอาว่าจะได้บ่ได้ จักสิแล้วแลงหรือบ่ จั่งใดนะครับ ก็บ่ฮู้กันของอยู่ในน้ำคือหยังว่านะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วเมื่อกี้นี่ ใส่ตรงนี้นะครับ ไปนั่นไปนู่นนะครับ นี่ให้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆนะครับ นี่ นี่นะครับ อยู่บ้านมันก็ฮ้อนนะครับ ลงน้ำก็สีหนาวๆจักหน่อยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวจั่งสรุปปลานะครับ นี่นะครับ นี่ก็กู้หมดแล้วครับ นี่นะครับ อ๋อ ค่ำแล้วครับ จะเมือบ้านแล้วครับ นี่ นี่นะครับ ปลาก็ได้บ่หลายเท่าใดนะครับ เดี๋ยวฮอดบ้านผมจะเทให้ดูอีกครั้งก็ได้นะครับ มันยากอยู่นะครับ นี่นะครับ ไปฮอดบ้านผมก็จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่นะครับ มานำกันแค่นี้นะครับ นี่สองคนนี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่สูงสุดนะครับ นี่ นี่บุงเมื่อกี้ที่หาปลาเมื่อกี้นะครับ นี่ บรรยากาศนะครับ นี่เมือแล้วครับ นี่ออกมาแล้วครับ สวนข้าวโพด สวนหมากถั่วนะครับ นั่นก็บ้านเขาเจ้านะครับ นี่ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ เมือแล้วครับ เมือแล้วนะครับ แต่ละคนนะครับ โอ้โห <laughs> กระสอบแทบขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่แต่หินนี่เนี่ยครับ ข้างบนเป็นบ้านเขาเจ้านะครับ นี่ การทำมาหากินกันยังว่านะครับ ไกลก็ได้มานะครับ นี่นะครับหน้าดำคำเครียดกันอันนี้ เต็มอันนี้นะครับแบกกระสอบเพื่อเก่านะครับนี่โอ้โห แต่ว่า ป่าได้ฉลุปปัจจุบันนะครับนาแลดำหมดครับแดดเอ้ย ลมเอ้ยนะครับ <laughs> สรุปอยู่บ้านครับป่านะครับน้อยๆหลายๆกับบ่ฮู้นะครับ เดินทางกลับก่อนครับ ตอนใส่กับถ่ายให้ดูนะครับ สรุปป่าก็สรุปอยู่บ้านแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ ขออนุญาตแค่นี้แหละครับ นี่นะครับใส่มาทันเบิดนะครับนี่ให้ถ่ายดูนะครับนี่นะครับ นี่ ถือว่านี่หมานครับวันนี้หมานครับ แต่ว่ามันจะใส่ออกบดชำใด นี่นะครับเข้ามาถึงบ้านนะครับใส่ออกเรียบร้อยครับปลานะครับนี่นะครับ สรุปกันครับ นี่ นะครับปลาได้แค่นี้นะโอ้นี่หมานครับวันนี้หมานครับวันนี้หมานนี่นะครับนี่ ปลาจอกนะครับมีแต่ตัวงามๆนะครับนี่โอ้นี่นะครับปลาจอกนะครับ โอ้ตัวงามๆนะครับ นี่ก็ปลาทูนานะครับปลาทูนะครับนี่ปลาทูฮะคล้ายๆปลาทูเค็งเขาเนี่ยครับนี่ปลาทูนะครับ ปลาสวยงามครับวันนี้ได้สวยงามครับวันนี้ มานี่นะครับ อันนี้คือปลาคบนะครับนี่ ปลาคบ นี่ครับเกี่ยวมันจะยาวกว่านะครับนี่คือปลาข้าวนะครับนี่ ปลาข้าวปลามันจะเป็นจังซี่นะครับปลาข้าวนะครับนี่ปลาข้าว ส่วนมากจะเป็นปลาคบได้มากกว่านะครับ ปลาข้าวได้ตัวหนึ่งนะครับ นะครับนี่ปลาคบหมดนะครับ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับวันนี้รู้สึกว่าหมานครับวันนี้หมาน นะครับ บ่เคยได้จังซี่มาก่อนแล้วครับนี่โอ้โห นะครับนี่ กว่าจะปลดแล้วยังแล้วนะครับทุลักทุเลคืออย่างนี้ครับ นี่นะครับ เนี่ยมองกระจักจะสางได้หรือบ่เลยครับอุยุอยู่นะครับเฮ็ดอุยุอยู่โอ้โห พอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็คงจะลาทางกันสำนี้แล้วครับนี่นะครับ ไปเฮ็ดกินเฮ็ดยากันครับ